ต้นขา
อุ้ยอุ้ยกัดเลย
หางขาดมันกัดไม่โดนเบ็ด
เหรอ หางขาดไปเลยเหรอ
กัดไม่โดนน้ำเลยเนี่ย
โอ้โห
โอ้ยตายกู
วันนี้ทักทายแต่เช้าเลยเว้ย
ตายมากเลยอ่ะ
เออมีไซส์อยู่นะ ไม่แน่ไม่แน่
แบบนี้หางเข้าไป อุ้ย
อุ้ย
วัดอยู่ในนั้นเนี่ย
โอ้โห
ว้า อ่ะจะถือว่าโดนแล้ว ยังเหยียดเหยียด ดับปึ๊ดเร็ว
เนี่ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยช่องเนี้ยอย่าเลย
โอ้โห ยัดออกซ้ายเป็น เฮ้ยสวย ครั้งแรกในชีวิต โอ้ย ดึงเกือบทัน
<laughs>
ไปแล้ว โอ้โห โอ้เสียงเลยวะ สุ่มเสี่ยงอ่ะ
อยากได้ของใหญ่ใจต้องนิ่ง <laughs> เนี่ยอีช่องหลังเนี่ยโคตรน่าโดนเลย
เฮ้ยยัด ยัดไป
โคตรน่าโดนเลย เฮ้ยมีขยับมีขยับอย่างเงี้ย มีขยับมีขยับอย่างเงี้ยอยู่อีกทีอีกทีพอแล้วพอแล้วไม่ต้องวัดแล้วไม่ต้องวัดแล้วตึงไว้งัดงัดออกมา งัดออกมา งัดออกมาเออว่าแล้วน่าโดนเลยช่องเนี้ย
เฮ้ยกลางเรือเอาก่อนได้ไงวะ
เอ้ย
ก่อนได้ไงวะ
เอ้ยโดด โดด สวิงสวิงสวิง
กลางเรือเอาก่อนได้ไงวะ
<laughs> สามโลได้ตัวนี้
เอ้
เออ
ยสำเร็จเลยขับเบ็ดขับเบ็ดเบรกเบรก
<laughs> กลางเรือรอดก่อนแล้วเว้ยโอ้หลุดพอดีเลย
เอาหลุดพอดี
เดี๋ยว
โอ้
เย้
เฮ้ย สงสัยแล้วมันอยู่กลางเรือแล้ว
นะแตะมือแตะมือ โอ้สำเร็จ
เอา
สำเร็จ
เฮ้ย
ต้องได้อยู่นะ
กลางเรือเล่นก่อนเลยอะ หัวเรือไม่ทำงานกลางเรือโชว์เลย
สวย ตัวแรกของปี
สามโลได้ตัวนี้
โอ้โหแรงโคตรดีเลย
ตายก่อน
ลงขั้นเบ็ดเลย
ถอยนี่หน่อยหน่วงไง เอาแล้ว เรียบร้อย เรียบร้อย <laughs> ช่อนน้อย
โอ้โหทะลุ
สองเงี้ย
สองเงี้ย
ผมไม่รู้
เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บ
จะถ่ายไงให้มันไซโล
ยังยืดน้องหนาได้หลาย
<laughs> ถ่ายยังไงให้ไซโลใช่ไหม
ถ่ายยังไงให้ได้ไซโล
<laughs> เดี๋ยว
ตัวเล็กก็ใหญ่
เออเยี่ยม
เออ
สวย <laughs>
ดี ข่าวเกือบไปแล้ว
โอ้ย เออให้มันอย่างนี้มั่ง <laughs> อื
สวย
ม
แล้ว
<laughs> กัดเหยื่อใหญ่ด้วยนะ
เหยื่อใหญ่ปลาใหญ่
แน่นอนยิง
ทะลุเลยครับ
<laughs>
เป็นขีดป่ะ
อ่ะ เอาโดนเอาหลุด <laughs> เจ้า วัดเน้นๆเลยนะเนี่ยเมื่อกี้หลุดได้ไงวะ เอาแล้ว นี่ไง นี่ไง มันต้องอย่างนี้ <laughs> ตัวเล็กกว่าที่หลุดเมื่อกี้เนี่ยไอตัวที่หลุดเมื่อกี้ใหญ่กว่า <laughs>
อ๋อรู้แล้ว
ดูแล้ว
เออ ไอตัวที่หลุดเมื่อกี้ใหญ่กว่า
ไม่ได้เอาอะไรมาเนาะไม่ได้เอาอะไร
วิ่งตามวิ่งตามอยู่นะ
ทำให้
วัดวัดโอ้
อุ้ยใหญ่พอแล้วพอแล้วอยู่แล้วอยู่แล้ว
แหมผมเป็นคนล่อมามันบอก
เฮ้ยมีไซส์มีไซส์ ตัวนี้มีไซส์
ยกเลย
นี่เอ้
กดเบรก
ยนึกว่าหลุดแล้ว
อุ้ยกัดอีก
เอา
มัวแต่มอง <laughs> ไม่ได้ดู
<laughs>
เออครับเดี๋ยว
ตัวนี้มีไซส์อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน
อืมไม่เกี่ยวอีก
อย่างนี้อยู่แล้ว
หาเอ้ย